แต่กระโหลกหมดแล้วเนี่ย
หัวก็ไม่มี เสื้อผ้าก็ไม่ใส่
เออเสื้อผ้าก็ไม่ใส่ อนาจารอย่างนี้ผิดกฎหมาย
ใส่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 
ไอ้ขำอ่ะ
อาจารย์น่ะ ไม่ดีไม่ดี ไม่เดไม่เด
อันนี้นะว่าให้เงินไปกินข้าวนะ กินข้าวกินเยอะๆจะได้มีกล้ามเนื้อ
เอาทองเอาทองไปทองทองศักดิ์สิทธิ์
เอ้ย กินข้าวกินปลาซะมั่ง
แล้วมันจะกินยังไงวะนั่นน่ะ
อ้าว
เอ้ย
กลายเป็นหมาเลยลูกอาหารพวกเรา
ให้เงินไปปุ๊บ อีไกลๆลากเลย
ลูกเป็นหมาแล้วอาหารพวกเรา
อาบู
กลายร่างเป็น
ลูกอ้วนเคยได้ยินมาว่าคนไทยกินหมา
ของไทยเขามากินหมา
แล้วคนจีนล่ะ
ของจีนก็ไม่กินหมา
กินค้างคาวแทน
ไม่มีใครกินหมาหรอก
เพลง
ไม่เคยบอกว่ากินข้างคาว
ข้าวแทน
ว่าไม่ได้กินอันบ้านข้างๆเขากินกันว่าไม่กินหรอกสกปรก
หรอ
ใช่แล้ว
อะไรติดปากอะอะไรติดฟันอะ
เศษอาหารไงยังไม่ได้แปรงฟัน
ข้าวปะเนี่ย
แล้วอีแกกระโดดลงน้ำทำไมวะมันขึงยากจะลงน้ำมาทำไม ขึงก็ขึงยากมันลงน้ำมาทำไมวะ
สนุกเรื่องไงวะ
สนุกจะตายลงน้ำมา
โอ้ยจะจมน้ำตายอยู่แล้วขึงน้ำได้แล้ว มันขึ้นไม่ได้อีกระโดดลงมามันขึ้นไม่ได้
ขึ้นได้ขึ้นได้มันขึ้นได้โอ้นี่ไงมันขึ้นได้ เฮ้ย
เฮ้ย อีเป็นตัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเขาทำอะไรวะ
เอลโกโจ
แกทำอะไรวะ
อีกิงอะไร
แซ่บ กินเกะโทรเข้าไปเหรอ
คอหักหมดแล้ว
นกพิราบนกพิราบนี่คือตัวอะไรนะ
พี่ครับ อันนี้มันเหมือนโกโจตรงไหน
ก็แมวโกโจไง
โกโจมีแมวด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ยอีเพอเจออะไรอาเกตตี้
ไม่ก็โกโจ
ว่าบอกแล้วไงอย่าไปเสพสื่อญี่ปุ่นเยอะมันล้างสมอง อย่าไปดูเยอะกระตุงจะเป็นนิกอ่ะ มันล้างสมอง เป็นของจริงก็ต้องดูการ์ตูนของจริงถือว่า
อิตาทคิมอส
ใช่ไม่ได้บอกแล้วใช่ไหมว่าบอกแล้ว ว่าบอกแล้วให้ลึกกินไปเยอะๆจะได้บำรุงสมอง จะได้สลาดฉลาดจะได้ไม่โดนคงต่างประเทศเขาหลอกเอ้ยอีจะไปบูลลี่เขาอย่างนี้ไม่ได้เขาเป็นความชอบของเขาอีพูดอย่างนี้ไม่ได้อแพลวมึงไม่ดี
ใช่แค่นี้แหละ
นิสัยไม่ดีเลย
ใช่นิสัยไม่ดีเลยเธอจะมาว่าฉันไม่ได้นะ
เออว่าไม่เคยสั่งสอนให้ลือเป็นคงอย่างนี้นะ คงขี้บูลลี่เนี่ยใช่ไม่ได้นะอยู่ในครอบครัวเราไม่ได้ อ้วน
อุ๊ย ว่าใคร อยู่ตรงสระน้ำอ่ะแกมา
เฮ้ย
แกว่าใครอ้วน
ว่าเก๊กหรือก็เจ๊กเหมือนกันเลยอาเพล บอกแล้วใช่ไหมว่าอาเพลอยากกินเยอะมันอ้วน
แกว่าใคร
body shaming อ้วน
ว่าอาเพลไงอาเพลกินแต่ของ ฝั่งอเมริกากินแต่เบอร์เกอร์กินแต่
มึงอ่านมาว่าอ้วน
อืม
ไอ้เจ๊ก
บอกแล้วใช่ไหมอยากกินแมคโดนัลล์เยอะ
แม่มันว่าหนูอ้วน
โอ้ยลื่นนี่บอยฟังใครเลยเขาว่าอ้วนอ้วนโอ้ ยำ
เพราะว่า
ไม่เราเป็นหนูหิน
โอ้ย
แม่เอ้ยหนูกลัว
เหนื่อยแล้วก็เหนื่อยแล้ว
ยาน
โอ้